สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เราก็มาเข้าป่ากันแล้วนะคะ เข้าป่าหาหน่อหน่อใต้ดินเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มาช่วงนึงแล้วค่ะ ก็คือฝนตกก็เลยหยุดหาไปช่วงนึง นี่ก็คืออยู่ในป่าเลยนะคะ คือห้วยนี้แบบ ต้องขึ้นดอยสูงมากค่ะ ชันมากนะคะ ถ้าขึ้น แบบ ผิดที่นี่ผิดท่านี่คือสามารถตกลงไปในห้วยได้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปหาหน่อใต้ดินกันเลยนะคะ หน่อที่แบบเพิ่งจะแตกอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพาไปหาหน่อกันเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปหาหน่อก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เยอะๆนะคะ ไปค่ะ ไปหาหน่อกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเจอแล้วนะคะ หน่อคือดินแบบแตกมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือหน่อใต้ดินนะคะ ที่แตกแบบนี้ค่ะ มีรอยแตกเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แสดงว่ามีอันนี้มีคือหน่อใต้ดินนะคะ เรามาขุดกันเลยนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะเจอหรือเปล่า หรือว่าจะเดาผิดนะคะ แต่ที่แน่ๆเชื่อน่าจะมีนะคะ เพราะว่า มันมีกิ่งเนี่ยค่ะ กิ่งไผ่ถ้ามีแบบนี้แสดงว่าไผ่น่าจะมีแล้วค่ะ มาขุดกันเลยนะคะ โอ้เจอนะคะทุกคน ก็คือถ้าดินแตกนี่เจอแล้วนะคะ มีจริงๆเลยค่ะ นี่ก็คือ ฟุกเอานะคะ แต่ก็ มีจริงๆค่ะน่าจะใหญ่มากเพราะว่าดินแตกใหญ่มากค่ะ รอลุ้นกันว่าจะมี กี่หน่อนะคะ ต้องใช้แรงขุดเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าไผ่นี่ใหญ่มากๆ แล้วก็ต้องขึ้นมา ชันมากเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน มีจริงๆนะคะ โอ้มีตั้งสองหน่อเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีสองหน่อจริงด้วยนะ คือหน่อใต้ดินค่ะ ถ้าใครไม่รู้วิธีว่าหน่อใต้ดินหายังไงก็คือดูจากดินนะคะ ดินที่แตกนี่แสดงว่า หน่อมีแล้วค่ะ แต่ว่าจะหยุดลึกหน่อยแค่นั้นนะคะ ต้องใช้ความพยายามหน่อย สวยมากๆค่ะ ใหญ่มากๆค่ะทุกคนหน่อใต้ดินค่ะ นี่ก็คือเดาเอานะคะ ว่าจะได้กี่หน่อแต่ก็มีสองหน่อนะคะ สวยมากๆค่ะ หวานมากเลยนะคะ อ่อนมากค่ะ นี่นะคะสองหน่อสวยมากๆค่ะ คลิปนี้ก็คือหาหน่อใต้ดินนะคะแบบฟลุกๆแต่ก็เจอค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้เยอะๆนะคะ บรรยากาศในป่าก็